ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
อืมเพราะเราสร้างเสร็จแล้ว
แล้วลอง
ยัง
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่
บ้านเราเริ่มโปรเจกต์สร้างยังไงได้ดิ
เออ
ตอนนี้ยังทำบ้านใหม่ของตัวเองอยู่
อ่า
อื ม
เพราะว่า คือ อยู่วงการมาของเยอะฮะ
ค่ะ
ของเยอะขึ้นเต็มบ้านเลยตอนนี้ก็เลยจะไปสร้างบ้านใหม่
อ่า
ที่แบบว่าโอโถงมากกว่าเดิมสะดวกสบายกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า หรือเรื่องนี้จะเป็นเรือนหอไหมคะ
ยังครับยัง
เห็นว่า
เราก็ไม่คิดเหมือนกันครับผมว่าคนจะมองแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
แฟนๆเชียร์มากเลยนะคะอยากให้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยณเดชน์ว่า
นะฮะ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวรอวันนั้นฮะรอวันนั้นเป็นจริงแน่ครับผม
ช่วงหลังก็ลงรูปแบบสวีทกันอยู่นะคะ
น้องมันนะ
ครับก็ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างก็เจอกันเรื่อยๆครับ
อืม
ถ่ายละครด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ happy ครับช่วงนี้
ณเดชน์บ้านหลังใหม่น้องเขามีส่วนเนี่ยช่วยออกความคิดเห็นบ้างไหมเรื่องบ้านเรื่องอะไรที่การเอา
เออจริงๆแล้วเราผมสร้างเพราะผมอะอยากได้แบบของผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเป็นบ้านที่เราจะสร้างด้วยกันในอนาคตหรืออะไรก็คงจะต้องแชร์ไอเดียกัน
อืม
จะเอาเราเป็นหลักก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับผม
แต่บ้านหลังนี้คือน้องไม่ได้มาช่วยแชร์ไอเดียอะไรเลย
ไม่ไม่
ก็เป็นบ้านของเราเลยเนาะ
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดจัดสร้างเรือนหอจริงๆต้องเป็นบ้านหลังที่สามแล้ว
ใช่ครับใช่
เริ่มมองหรือยังคะ
ยังเลยครับ
เออ
ยังเลยครับ
อ่ะจริง
เออ มี plan ไหมฮะมี plan ไหมฮะ
ก็ผมว่าก็คงคุยกันไว้ถึงไอเดียมากกว่า
อ่า
แต่ถามว่ายังไม่ได้แบบถึงขั้นที่จะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องจำเป็นต้องทำเลย
ๆอืม
ไม่ใช่
อ่ะเรื่องการแต่งเรื่องแต่งงานอย่างเงี้ยหลายคนก็ลุ้นตลอดเชียร์ตลอดถามตลอดเป็นไงบ้างคะ
เออเออ เออ ผมว่า เข้าใจเข้าใจเข้าใจทุกคนเลย
เออ
เออ
ที่สำคัญคือเราเข้าใจตัวเราด้วยว่าเราก็มีความคิดเรื่องแบบนี้อยู่ตลอดเวลาหรือว่าคิดอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่า จริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยหมายถึงว่าในเรื่องของการทำงานเอ่ยเวลาเอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่นะครับผมถ้ามันเป็นโอกาสที่โอ้ไม่ไหวแล้วแหละต้องแต่งงานแล้วแหละต้องขอแล้วแหละอะไรเงี้ยผมว่าวันนั้นน่ะมันจะเป็นวันที่ตัดสินใจง่ายสุดเลย
อืมจริงมีคุยมาว่าอีกสักกี่ปีหรืออะไรอย่างงี้
เห็นจน
เออยัง
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ได้ plan อะไรขนาดนั้นนะครับผม
อืม
ใช่
เห็นจนคนเขาลือว่ามันเงียบแล้วนะ
อ๋อเหรอเออเออก็ดีนะถ้างั้น
อ่า
ว่า
อ่ะตกลง
ไม่เพราะว่า
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อยังไม่ได้ยัง
แต่หลายคนแบบโฟกัสแหวน
แหวนเออ
โอ้ยเขาก็มีเขาก็ซื้อเขาก็โอ้โหนะ
คือเรายังไม่ได้ซื้อให้ใช่
ฮะ แหวนมั่นนะครับยังครับยัง
แหวนปกติก็ได้ค่ะไม่จำเป็น
ก็มีบ้างแบบซื้อของให้กันซื้ออะไรเงี้ยครับจิวเวลรี่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็มีซื้อให้กันตามโอกาสบ้างอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เราก็อยากให้เขาแบบใส่อะไรที่เราซื้อให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมอะไรคน
เออ
แต่แหวนเม็ดที่เป็นข่าวนั้นไม่ใช่ของเราใช่ไหมคะ
อันไหนครับ มีหลายอันนะครับ
ที่โอ
เม็ดใหญ่
เค ที่โอเคนะ
อันไหนไม่ใช่
ๆเม็ดใหญ่ๆเออ
ไม่รู้เม็ดไหนไม่รู้เหมือนกันครับผม
เออ
อ่ะแสดงว่ายังไม่มี
ครับ
ที่เราเขียนแคปชั่นว่าโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่อันนั้นคือถ่ายรูปกันแล้วก็มีหลายรูปแล้วก็กดจะเลือกได้ก็เขาบอกรูปนี้โอเคไหมโอเคไหมบอกโอเคนะ
อ๋อ
ก็โอเคงั้นลงรูปนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับผม
อืม
คนก็เลยไปโฟกัสที่นิ้วด้วย
ไม่ใช่เรื่องนั้น ครับ
อืมไอ
ถ้าถามว่ามาวันเกิดคิมแล้วลงรูปสองคู่เลยค่ะหมากคิมณเดชน์
ฮะฮะ ครับ
กับยาย่าแล้วคนก็แซวว่าคู่ไหนใครจะแต่งก่อนกัน
เออ
เออเออ
เขาบอกว่า N
ใช่
เออ NY หรือ MK แต่งก่อนอะไรเงี้ย
เออ
เออผมไม่แน่ใจแต่ว่าในความรู้สึกของเราเราว่าคู่นั้นมากกว่า
เออ
<laughs> ก็สวีทกันมากก็แบบน่ารักมาก
เราลุ้นคู่เขาหรือคู่เรามากกว่ากัน
เออ
อ่ะลุ้นไหมคะลุ้นคู่นู้นไหมคะ
เราคิดว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ผมว่านะผมว่าถ้าเขาเท่าที่เห็นเราที่เราสัมผัสเขานะผมว่าเขาน่าจะเป็นรุ่น คู่แรกๆในรุ่นเลยที่จะแต่ง
โอ
เออ
แต่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละว่าเขาจะตัดสินใจกันยังไงแต่ว่าทุกวันนี้เขาก็รักกันมากๆอยู่แล้ว
้
แสดงว่า
เออ
ครับ
เขาคู่แรกเราคู่สอง
เออไม่แน่หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
เราลุ้นกันเอา
ครับผม พี่อ้อมพิดานะครับผมมาเปิดละครแล้วก็ ชื่อเรื่องเนี่ยยังไม่สรุปเป็นทางการนะครับผมแต่ก็เล่นกับคิมเบอร์รี่กลับมาในรอบ7ปีครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเล่นกับคิมก็มีเวิร์กช็อปมีอะไรกันไปแล้วคุยกับทางผู้กำกับไปแล้วก็น่าสนใจครับน่าสนใจแล้วก็เป็นบทที่สนุกสนุกครับผม
คิมนี้คือได้คู่กันครั้งแรกไหมคะหรือว่า
คือครั้งนี้ครั้งที่2ครับผมเคยคู่กันไปในสมัยละครแรงปรารถนานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเขาอยากทำอะไรเขาอยากลงอะไรผมว่าจริงๆเขาก็คิดแล้วแหละว่าเขาแบบ
อืม อ่า
happy ลงอะไรเงี้ยเราก็ก็เซ็กซี่จริงแหละก็
อืม
แล้วไม่มี limit ไม่ลิมง
โอเค
limit ห่วงเหิงอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่ครับไม่ครับ
ดูพูดไม่เต็มปากนะคะ
จริงๆห่วงไหมคะ
<laughs> ก็บางทีเราก็เขาแต่เขาก็บอกเราอยู่นะว่าเขาจะลงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็
เออ
อ๋อ
บอกอยู่
คือเรียกว่ามาให้ณเดชน์สกรีนก่อน
ก็แบบประมาณว่าแบบจะลงอันนี้โอเคไหมหรืออะไรเงี้ยก็จะคุยกันตลอด
อืม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผมหรือทางฝั่งเขาอะไรเงี้ย
เออแต่ละ
ใช่
ปฏิเสธบ้างไหมคะ
ภาพที่ส่งมาตกใจไหมคะ
ก็ นิดนึงนิดนึงแต่ว่าผม
เออ
เออ
ว่าน่ารักน่ารัก
มีรูปที่ไม่ได้ลงไหม
ดูแบบ ฮะ
มีรูปที่ไม่ได้ลงไหม
รู้ที่บอกว่าใส่ข้าม ไม่ผ่านเซ็นเซอร์มีไหมคะ
อ๋อไม่มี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 
อ๋อ
สุดท้ายเราก็บอกว่าลงเถอะน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็โตกันแล้วเนาะ
อืม แอบห่วงไหมอ่ะ
ถ้าห่วงไหมก็คงห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
อืมอืมเรียกว่าก็ ให้น้องได้เต็มที่โอกาสแบบเต็มที่แล้วแต่
ใช่ใช่บางทีผมก็ลงรูปผมเซ็กซี่เหมือนกันนะ
ใช่แต่ณเดชน์ก็แจก
เออ
ผมก็มีบ้างอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจเขาว่าบางทีเราก็อยากจะมี moment อะไรอย่างงี้อยู่ในหน้าแบบแพลตฟอร์มของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็แบบ
เออ
ประดับตัวเองอะไรเงี้ย
เออ
เรียกว่าขอแซบบ้าง
ประมาณนั้นนะ ใช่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 
แล้วน้องว่าไหมคะบางทีเราก็แซ่บมาก
เวลาเราแซบ
บางทีคอมเมนต์แบบโอ้โห
เออเวลาเราแซบอะ
อ๋อ ก็มีบ้างอะไรเงี้ยมีแต่เขาคงแซวแหละเขาแซวเป็นหลักไม่ได้คิดอะไรแบบโกรธจริงจังหรืองอนจริงจังไม่มี
อืม ต้องส่งให้น้องสกรีนบ้างไหมคะ
ส่วนมากก็ไม่ ผมก็ เรื่องท่อนบนมันเป็นเรื่องปกติเนาะผู้ชาย
เออ
อ่า
นะก็อาจจะบางทีอาจจะไม่ได้ส่งให้
อ่
อ่
เห็นณเดชน์
า
า
ทำเพลงอะค่ะจะทำแต่งให้น้องบ้างไหมคะเห็นทำเพลง
จริงๆเราเรื่องเพลงเนี่ยผมก็ มีโอกาสได้ทำอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้
ค่ะ
completely
อืม
นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ มีโอกาสได้คิดว่าจะทำเพลง กับน้องหมายถึงว่าเราอ่ะอยากทำเพลงให้เขามีโอกาสได้ร้องกับเราด้วย
อ๋อ คู่กัน
featuring
แต่ ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องตัดสินใจอีกทีนึง
เออ
นะครับผมว่ายังไงแต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาอยู่
อืม
นะฮะซึ่งถ้าเราแบบว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบต้องเธอต้องร้องให้ฉันนะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าก็ทำให้เขาอะไรเงี้ย
คือคุยกับเขาหรือยังนะเด็กคุยกับเขาบ้างยัง
แต่ก็ต้องรอ
คุยกันไปแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายก็เดี๋ยวต้องมานั่งอีกทีว่ามันเป็นการ sharing ไอเดียกันระหว่างคนสองคนมากกว่าก็คือถ้าจะเอาฝั่งผมเล่าอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่สนุก
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเขาได้เล่าเรื่องด้วยเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบฉบับของเราสองคนมากกว่า
เออ
อันนี้
ส่วนเพลงเดี่ยวเพลงอะไรก็จะมีทำกับพี่ป๊อกไมเซ็ต
อ่า
เร็วๆนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงกับ พี่คนนึงบอกชื่อไม่ได้นะครับเป็นคนใหญ่คนโตในวงการเพลงเหมือนกันที่จะได้ทำให้เราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกัน
อันนี้ทำเองเลยใช่ไหมคะแบบไม่ได้อยู่ค่ายใดอะไรเลย
ทำเองครับทำเองครับทำเองก็เดี๋ยวถ้าได้เห็นก็คงอยู่ใน YouTube Channel ของผมเอง
อืมค่ะ
ครับผม
คืออันนี้เราแต่งเองอะไรเองด้วยเลยนะเด็กหรือว่า หาไอเดียไป
จริงๆเราเอามีไอเดียบ้างบางทีเรามีเนื้อบางทีเรามีเมโลดี้มาเราก็ไป sharing กับคนผู้เชี่ยวชาญต่อว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นคนพวก นักดนตรีเนี่ยครับผมเพื่อหาอะไรที่มัน
ค่ะ
balance ดีที่สุด
อืม
บางทีเอาแต่ความติดแตกคนเดียวบางทีเพลงก็ไม่ work อะไรเงี้ย
เออ
ก็ต้องเอาคนที่เชี่ยวชาญมาช่วยเราด้วยผมก็ดีใจด้วยครับดีใจกับทุกคนเลย
หาตรงกลาง
ดีใจกับทุกคนเลยครับใครมีความรักใครมีความสุขไม่ว่าจะรักกับแฟนรักกับตัวเอง อะไรก็ตามผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนก็คงเหนื่อยทุกคนเครียดด้วยนะฮะก็ให้กำลังใจกันไปแล้วก็
อืม
enjoy ชีวิตให้มากที่สุดครับผมเวลาของเราไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วครับผมฉะนั้นก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ในทุกๆวันดีที่สุดครับ